สวัสดีครับ ผมต้าจาก Firecom นะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ยู เอส บี เนี่ยของพอร์ตคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมีไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ จะเสียบเมาส์เอ่ย เสียบคีย์บอร์ดเอ่ย ปรินเตอร์เอ่ย เสียบไม่พอทั้งโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะครับ วันนี้เรามีตัวแก้ไขปัญหาที่จะมาช่วยเพื่อนๆนะครับ จะเป็นสินค้าจากทาง TP-Link นะครับ ยู เอช สี่ร้อย สี่ Port USB Hub นะครับผม จะเป็นยังไงคอยติดตามรับชมกันครับ ต่อมาจะเป็นการ unbox นะครับ เจ้า ยู เอช สี่ร้อย นะครับ มาดูกันว่าภายในกล่องเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลย จะเป็น User Guide หรือว่าคู่มือการใช้งานนั่นเองนะครับผม ต่อมาพระเอกของเรานะครับ มาในกล่องใส แพคเกจจิ้งมาอย่างดีนะครับผม โอเค จะออกแนวเป็นสีดำด้านๆนะครับ จะมีโลโก้ TP-Link อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นพลาสติกนะครับผม พอเชื่อมต่อที่มีมาให้จะเป็น USB สามจุดศูนย์ ทั้งหมดเลยจำนวน หนึ่ง สอง สาม และ สี่ พอร์ตนะครับ ตัวสายสามารถแกะออกได้จากทางนี้นะครับ ถือว่ายาวสำหรับพอใช้งานนะครับผม ตัวขนาดเนี่ยเทียบกับมือของผมเนี่ยถือว่าเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาง่ายสะดวกแน่นอนครับผม โดยข้อดีของเจ้า ยู เอช สี่ร้อย นะครับ ข้อแรกเลยคือสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ถึง สี่ ตัวพร้อมกันนะครับผม และข้อดีอย่างที่สองนะครับคือตัว TP-Link ยู เอช สี่ร้อย เนี่ยเป็น ยู เอส บี แบบ สามจุดศูนย์ ซึ่งมีแบนด์วิดท์ในการถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยเร็วกว่าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ถึง สิบ เท่าด้วยกันครับ ข้อดีข้อที่สามเลยคือเล็กกระทัดรัดแล้วครับ แล้วก็พกพาได้สะดวกนะครับ ทำให้ประหยัดพื้นที่ของกระเป๋าเพื่อนๆไปได้เยอะเลยครับ ข้อดีข้อที่สี่คือสามารถเสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บไม่ต้องพึ่งพา driver ให้ยุ่งยากเลยนะครับผม โดยสินค้าตัวนี้นะครับ เจ้า TP-Link ยู เอช สี่ร้อย นะครับ มีราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากทาง Firecom นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจสินค้าตัวนี้หรือว่าจะเป็นสินค้าของทาง TP-Link รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Firecom ทุกสาขาได้เลยนะครับ หรือว่าปรึกษาก่อนที่จะซื้อสินค้าก็ได้เช่นกันนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ